พาท่านมาแอ่วแก่งกืดครับพี่น้องจ๋าเมืองกืดอันอย่างก็เปิ้นฮ้องอย่างนี้แหละมะตะมานทางปางช้างแม่ตะมานอะไรเนี่ยนะพี่น้องจ๋าถูกใจที่เป็นคำวัดนี่ครับพี่น้องจ๋าวัดงามงามครับ นี่จับใจแห้งบ่แนงใจกา ถูกใจครูบาบ่เปิงใจพระน้อยอีครับพี่น้องจ๋าว้าอันลิงข้างช้างสารอยู่ในอยู่ในป่า จับมาฝึกได้ดังใจหมายอันมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกายใจ ฝึกไม่ได้ก็อายลิงแง่พี่น้องจ๋าอ้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องจ๋าความสวยงามครับของวัดครับพี่น้องจ๋านี่ว้าวนี่แมวน้อย แมวน้อย แมวน้อยเมียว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 ชอบ <laughs> เข้าใจวาดอ่ะอ๋อคนวาดเปิ้นเปิงขนาดครับสวยมากเลยครับพี่น้องจ๋าโอ้ยแต่วาดภาพสนังสามมิติจากเอ่อติดตามผลงานได้เนี่ยนะตามนี้ครับพี่น้องจ๋าอ๋ออุ้ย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 สวยจริง ๆ ครับพี่น้องจ๋านี่ ผมอย่างอื่นผมมาถูกใจผมจุกถูกใจคนวาดรูปเนี่ยนะครับพี่น้องจ๋านี่โอ้โหงามแต๊ๆนี่พอขอใครไกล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 ๆมาหน่อยนี่โอ้โหเลิศครับพี่น้องจ๋านี่อ๋อนี่ โอ้ยสวยแต๊ๆเฮ้ยเหมือนแต๊ๆครับมันนี่ตัวเจ้าซ้ำเหมือนครับพี่น้องจ๋าว้าสาธุสาธุสาธุอันได้แต่หลวงพ่อเนาะอ๋อตามท่านครับ นี่ครับ อันพิธีลอยอะไรอย่างวะเปิ้ลลอยโคมไฟอ่ะ นี่ เก่าๆโบราณครับพี่น้องจ๋ามีละอ่อนตัวอะเปิงขนาดอ่ะอ๋อนี่ว่ามีประเพณีครับพี่น้องจ๋าเปิ้ลก็จะมีอันอันอย่างว่าตานก๋วยสลากเข้าวัดครับพี่น้องจ๋าก๋วยสลากก็คือทำบุญเข้าวัดนั่นแหละเหมือนกฐินพระป่านั่นแหละผมก็ฮ้องบ่ถูกนะครับพี่น้องจ๋านี่อ๋อนี่แม่แตงครับพี่น้องจ๋าเข้าใจว่าล่ะโอ้แต่แต่นะครับหลุดจากไปนี่ก็อันอันอย่างก็หมู่เผ่าเผ่าเผ่าสารพัดสารเพศนะครับพี่น้องจ๋าอ่ากะเหรี่ยงคอยาวก้าอย่างก้านี่ แผนที่ครับพี่น้องที่เที่ยวจังหวัดเชียงอำอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋านี่อ๋อปางช้างบ้านแม่ตะมานครับพี่น้องจ๋านู่นช้างอยู่ฝั่งปูนครับเพียบเลยครับพี่น้องแต่ก็เห็นใจครับ ยุคโควิดนี่นะ <sighs> ตาย เอ็นดูแต่แต่ครับพี่น้องจ้างก็บอกไปผิดไอ้อย่างกระโดนขังโดนมัดอยู่นะล่ามโยไปกับเยมา เอ็นดูแต่แต่ตามท่านอู้นักก็เป็นเรื่องเป็นราวแหมบ้านเมืองเฮาเมื่อไหร่จะก้าวหน้าสักเตื้อล้าหลังดักดานเพราะอะอย่างเพราะคุณไปอวยอะอย่างสักอย่างที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วคุณก็สรรเสริญสิ่งที่มันเป็นอันเนี้ยแล้วมันก็จะเป็นอันนั้นอันนู้นอันนี้จนบ้านเมืองเฮาบักก้าวหน้าก็เพราะอะอย่างก็เพราะว่าจ้าง <laughs> จ้างกลายเป็นปลาครับพี่น้องจ๋า <sighs> ตามท่านครับผมก็บอกว่าจะตีความหมายจะได้ละปลาท่านแอวแม่แตง